แว่ซื้อแนวกินอยู่เบื้องนั้นก่อนทุกคนมีหยังเด้อ เยอะเยอะอ่า มาแต่ละเทื่อบ่ได้แว่จักเทื่อเลย ซื้อแว่ซื้อแถวนี้แล้วก็แล้วเลย อ่าไปกินแรง อืม สมทุกเอิง อืม อ่าเอาเข้าเลยสิบพัน นี่มันหยัง ไก่พาเลย อันนี้ตักย่างเท่าไหร่
อย่างสิบห้า
สิบห้าอันนี้เลย
อันทอนสองห้า
อ่ะ สองสองห้าไก่ ลาบไก่
น้อย
ลาบหมู
นักเรียน
อ๋อ อืมชิ้นย่าง อืมเกิน
ที่ของสิบห้าบาท
หึ
ใส่ก่อน
เอาห้าก็ได้
สิบห้า
เอาห้าก็ได้ สิบพัน
สิบพัน
วันสิบห้าเลย
จะได้ยินมาเท่าไหร่ป่ะ ได้ยินว่าห้าพัน
อันนั้นเป็นหยัง
นี่ล่ะ
เออ
อันนี้อ๋อ
โอ้มันหยัง
ห่อหนังใส่ไก่ใส่หยังรวมกันนะ
เออเอาหนัง
อันนี้บ่
โอ้หนังเนาะ แล้วพวกอันนี้ อ๋อนี่ สิบห้าสี่สี่สิบพันบาทโทแพงเลย อ๋อนี่มันลอก ปิ้งหมู ปิ้งไก่ โอ้แพงเติบไปหน่อยว่าบ่แพงนะเมื่อกี้เราคิดว่าอยู่บ่แพง อ๋อ ปิ้งไก่ โอ้อันนี้ต้องเท่าไหร่ สามพันอ่ะ หมู โอ้หนอจานพี่ก็มีเอาไปซื้ออยู่พุ่นเราแล้วแล้ว <laughs> มันซื้ออันนี้พักก่อนเนาะ ได้ซื้อเลย
ต่อไปแทนหน้าได้
อืม
ที่เราเป่านึงก็ได้เจ็ดแปดสิบกระเพงเลย
เออ ขอจอดด้วยซื้อหลายเนาะ เออ เจ็ดร้อย สามเนี่ยสี่เนี่ย สองห้า โอ้สี่สิบห้าพัน สี่สิบห้าพันได้สำนี้ถูกปะ ผมเราฟังผิด